ทำไมทุกอย่างจะไปบ้านกิฟอีกแล้วเหรอเปลี่ยนบ้านได้ปะล่ะไปอยู่สลิธีรินได้ปะล่ะ หรือว่าต้องกิฟฟินดอร์เหมือนเดิมคุยไม่ได้หรอเปลี่ยนบ้านไม่ได้จะบ้าเดี๋ยวเขาก็โจเคก็ทำได้อีกก็เป็นเรื่องอีก คุยกับพี่สวนไปเมื่อเย็นพี่สวนก็จะไปเป็นศาสตราจารย์อยู่นะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
ลื่นจัด ไหน World อะไรนะ World 5นะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
World
มันมีวิธีเปิด FPS ที่มันไม่ใช่แบบนี้ปะไม่ใช่ตัวเลขสีขาวซ้ายบนอะ
มันจะเป็นขวาของ Steam ไง
กด stream
ของ Steam ก็ได้ของ NVIDIA ก็ได้ แล้วแต่จะเลือก
กด stream เดี๋ยว อะไรเปิดมีละ
ของ Steam มันจะขึ้นปะวะลองเปิดดูดิ
ไหนจ้าอยู่ไหนมาดิ
แต่เอาจริงปิดนะ frame rate เวลาเล่น
ใช่ที่เปิดแล้วมันคุณหงิด
รู้สึกดีกว่าเยอะ บางทีน้อยดูไปน้อยแม่ง โดนดิ
แต่เรายืนเฉยๆเนี่ยยืนเฉยๆ อาหารหน้าของนู้นยืนเฉยๆเพื่อให้มันมุมตรงกัน ที่ 494 494 479 503
400 โอ้โห 300-400ก็370 ถึง 400ของผมอะ
ที่490ถึง500
เกือบ100 เฟรม
การจะจริงไงไม่เช็คดูเฉยเพราะว่า ดูว่าเราลงอะไรมาครบหรือเปล่า
ไม่เสียง delay วะ
เสียงใคร delay เฮ้ย เสียง delay ปะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่เสียงผม
อ๋อ
นะ มาดิ เฮ้ย
5 win จ่าไม่ชนะพี่เอาปะ เพราะคอมพี่แรงกว่า
มา ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจริง วะแน่
นับหนึ่งนะอันนี้
ไม่เฟียวละ ไอ้ฟุกกด sub อย่าพูดเยอะ เออลอง test ไปเสียงมาในเกมไปดิ โหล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 อันนี้คือดังปกติปะหรือว่าต้องเพิ่มอีก
อันนี้คือดังมาก
ฮะดังมากเลยเหรอพี่ชาวติ้งไง อันนอมอลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ๋อ ดังพี่ดังดังดัง
ดังเหรอ
ใช่อันนี้ดัง มันเป็นเพราะบอร์ดพี่ยกคอมมาใหม่ใช่ปะล่ะสลับคอมเนี่ยเออ
ใช่
สองนะพี่อันนี้
ไม่หนุกแล้ววะ ไม่มันละ แต่ต้องวงนัว
ฟรีฟอร์ดิพี่ว้าไปฟรีฟอร์ดิ
เออเดี๋ยวพี่พอไปไงวะ
F7 แล้วก็ฟรีฟอร์แล้วก็เลือกอันไหนก็ได้เหมือนกัน
คนมันจะอยู่อันไหนเยอะๆอะ
โอ้โห มันเชื่อมพี่ เสียงแบบตุบตับตุบตับอะ ได้ยินปะตอนวาร์ปอะ
ได้ยิน ทีนี้ปัญหาเสียงช็อตจะไม่มีละ
พี่ดีมั้ยเนี่ย ไปตีมันก่อน ไป
ฮะ ไม่แตกได้ไงเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย พี่เนี่ยก็ไอคนดูผมเห็นไอโจเซฟไอลำมันก็เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอมันไม่เหงาเหรอ ลื่นไหมรอยยี่ไหม เช็คซิเช็คซิรอยยี่ไหม
เอายี่ดิตอนหมุนน่ะรู้เลยเอ้ย นี่แม่งเอ้ย จ้า
รอแล้ว โอเค โอ้กิน นี่เดี๋ยว โดน โดน
ตีหลังหัว
โดน โดน หัวแข็งจัด
ลูดเด
โหพอเล่น Free For All แม่งแบบ เครื่องเก่ายังมีรู้สึกแบบหน่วงๆบ้างนะ นี่ไม่หน่วงเลย
จะโหน่งได้ไงอะพี่คอมพี่โคตรแรง เฮ้ย
ในวงนัวหัวพี่โคตรแข็งอะ
200อะตรงเนี้ยผมอะเฮ้ย มาดิ
ดูดิ
มาดิ
เนี่ยเมื่อกี้เลือดเข้าที่หัวนะ
มาดิ
แต่ไม่ตาย
มาดิเฟรมพี่เท่าไหร่ตรงเนี้ยเฮ้ย
ไม่หากูไส้ในอีก เปรมเหรอตอนนี้เหรอ238 243เท่ากันปะ
โคตรแรง ผม200 180เฮ้ย
จาก GPU อะไร
195 Ryzen 7
อ๋ออะไรเส้น7เฮ้ยก็แรงแล้วแค่นี้ก็แรงแล้ว
ใช่ เฮ้ย ตายเลย
ไอ้บอยไปเปลี่ยนมาแล้วเหรอ <laughs> เออใช่บอกผมไปเปลี่ยนมันรีบจัดเลยเป็นไง โอเคนะอย่างนี้ถือโอเคนะ ไม่มีปัญหาแล้วโอ้โหเสียเวลาไปชั่วโมงสองชั่วโมง แต่เจ็ดนี่คืออะไร9800เหรอ ใช่ป่ะใช่9800ป่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่ตัวที่พี่โบ๊ทใส่อ่ะตอนนั้น
อ้าวแล้วทำไมถึงไป9800อ่ะ
ก็มันมีอันเดียวอ่ะพี่มันมีชุดเดียวเพราะวันนั้นไอ้ที่พี่คอมผมพังไง
อ๋อ
ใช่
อุ้ย9800นี่ก็สุดแล้วนะ
มันก็ใช้ได้อยู่พี่มันก็แรงอยู่ในไฟอ่ะ
แต่คือ stream มันไม่120 fps นะคือตรงเนี้ยแหละมันคือประเด็น
<sighs>
มันต้องแบบเปลี่ยนการ์ด capture แล้วป่ะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ทำไมทุกอย่างจะไปบ้านกิฟอีกแล้วเหรอโอ้ เปลี่ยนบ้านได้ปะล่ะไปอยู่สลิธีรินได้ปะล่ะ หรือว่าต้องกิฟฟินดอร์เหมือนเดิม วงหนัวแม่งก็หนัวจริงๆว่ะไอ้เหี้ย
ตีไปเรื่อยอ่ะ
คุยไม่ได้หรอกเปลี่ยนบ้านไม่ได้จะบ้าเดี๋ยวเขาก็โจเคก็ทำได้อีกก็เป็นเรื่องอีก คุยกับพี่สวนเมื่อเย็นพี่สวนก็จะไปเป็นศาสตราจารย์อยู่นะ คนดู แกถามผมว่า มันออกกลางคันได้หรือเปล่า แต่บางทีมีเรื่องต้องเรียก ใช่ละ ลั่นจัด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลั่นมาก ไอ้บาสเล่นวันเดียวเลิกไอ้บาสไหนไอ้บัสหรือเปล่า ไอ้บัสใช่ไหม เนี่ยตอนนี้วิ่ง267 249 239 252 261
50 เฟรมอะแรงของผมอะอุ้ย
แต่จริงๆที่จะบอกให้ว่าการ์ดจอแทบไม่มีผลเลยนะ4090กับ5090เนี่ย เพราะว่าจะเทียบกับพี่อะ FPS ต่างกันเหมือนไอ้โบ๊ทเลยทั้งที่โบ๊ทเป็น5090 get ปะ
อ่าเข้าใจ
อืม
เป็นผมพอๆพี่โบ๊ทปะ
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ยเสียตังค์อีกปะเนี่ยเอ้ย
เก็บตังค์อะไรไม่เสียไม่เกี่ยวพี่ว่า4090ก็พอแล้ว
มาเด ไม่ใช่ CPU เนี่ย
อ๋อ พอใจไหมล่ะถ้าไม่พอใจก็เพิ่ม
พอใจผมพอใจผมชิลลื่น
แต่มันจะฟินเลยเท่าการ capture ไว้พี่บอกให้
นั่นไง แต่การ capture นี่ต้องมี
หก
มาเด
ที่แม่งโคตรฟินเลยอ่ะ
ไม้เลยพี่เล่นไม้พี่ปิดเงาดิพี่ปิดเงาเล่นดิ
เป็นไงเล่นเพิ่มมาอีกเหรอ
ตัวไหลแบบไหลแบบไหลไม่รู้เรื่องอ่ะ
ลองปิดดูดิ โอ้ยสัตว์ปิดงานปุ๊บขึ้นเกือบ300 274 285 266 299
ตัวแบบ ตัวละครพี่เหมือนบินได้อ่ะเหมือนห่ออยู่อ่ะดูดิ ตอนเป็นเงาอ่ะ ไหลจัด
ใช่ครับถูกต้องอยู่ไม่ถูก ถูกต้องเขาเล่นเกมเปิดให้เกมเข้าใจถูกต้องแล้ว ไอ้เหี้ยปิดเงาไอพีเพิ่มอีกเยอะเลยอะ
นี่ไง
แต่ลองเดี๋ยวลองโถ่เราไปพาเลโต้ก่อนนึง ว่ามันต่างกันไหมหรือว่าเราคิดไปเอง
โลห้าไลโตเบ
ใช่เบอร์5
มันต่างพี่ติดเงา
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอันนี้เป็นคน อ้าวผมพอเล่น 4K ไง
ผม420
โอ้โหเฮีย560
เท่าไหร่นะ
560 552 551 563 538 552
ตัน
โอ้ปิดเงานี่ได้เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย อ๋อมันตัน560
อะ
อ๋อคือเอานี่คือ FPS ตันอันนี้
ตันเลย
FPS ตันเลย
อ้าว ตันเลยเหรอ
ใช่
จัด
เออ FPS ตันเลยว่ะ ตันแล้วอ่ะแต่ไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ปิดเงาเล่นก็เฟียวดิ
ก็ตันอะ ปิดเงาก็คือตัน แต่ตายอยู่ดีผมบอกให้เนี่ย
แต่มัน ไอ้นี่ปะ มันภาพมันไม่สวยปะหรือว่าไงหรือไม่ต่าง
ใช่ภาพไม่สวยพี่มันไม่มีเงาอ่ะพี่ลองเปิดเงาดิ เวลาขับรถมันก็ ไม่มีเงารถอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็แบบสวยไปอีกแบบปะคมชัดไปอีกแบบ
ถูก ตายอยู่ดี
ตายอยู่ดี เกมอื่นดีกว่าวะ เอาจริงละมาเมม
เฮ้ย เฮ้ย
นับหนึ่ง
กี่วินนะอันนี้
5 เวม0-0มา 1-0ว่าเราผมว่ามี IPS 1,000
นี่ไง เฮ้ย ทำไรเอาไม่เป็นโดนนะ
พี่ลุกก่อนนะ
นี่ไง แก้เลย หลอกเฮ้ยอะไรอ่ะ
2-0
ใส่เลย
ฮะ อะไรอ่ะ
คอมแรงนักโดน
2-1
หลอกเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน
3-1
พี่ไม่ตีไม้อื่นเลยเหรอ ก็ตายจากไม้เดิมเนี่ยเหี้ย
มันมีไอ้นี่ป่ะมันมีอะไรรีเชทที่ทำไม่ลงแล้วแบบถ้าเลยส่วนแล้วไอเพจไม่ตกป่ะ
มันก็ไม่ได้ตกเยอะนะดิเชตอ่ะ อันนี้พี่ลงปะ
ไม่เอารีเชทมาโก้อะไม่ลง หรือว่าไม่ต้องลงดีละ
แต่มันก็สวยอะนะ แต่ถ้าลงก็สวยกว่านี้อ่ะเวลาพี่ เข้าเมืองที่มันแบบมีแบบว่า แสงสวยๆอะไรอย่างเงี้ย โดนเด้
4-1
เฮียแคท โอ้
ไปหาได้โดนนะได้โดนนะ
หลุดดิ
<coughs> เล่นเกมอะไรว่ามา
ได้หมด แต่ถ้าคอมแรงขนาดนี้ลงไปเหอะพี่เอ้ยเฉดอะ
นี่เดี๋ยวพี่ไปตบเด็กให้ดูดีกว่าพวกเดิมพันอ่ะ พิมพ์ทวิตยังไงนะ
หาหนึ่งหนึ่งเลยพี่
11พาเลโตเบเวอร์1ไปเลย พี่ตบเด็กเดิมพันให้ดู ได้แล้วไม่ต้องมาเด็ดไม่มานบานเลยทีนี้ มานี่แหละได้ไงนี่แหละ เฮียสิงใส่กูก่อนเลยมาถึงโดนนะกูบอกเลยโดนนะ โดนเด็บอกแล้วโดนหมดอะไอ้เหี้ยมาทรงวิชาเยอะมาเด็โดนหมดอะ แข่งรับ สิงใส่โดนยกใส่ปุ๊บยกสวนไม่ตายหมุนใส่ทีนึงตัวเซหมุนอีกรอบปั๊บฟื้นขึ้นมาตีหลังกดสไลด์เสร็จปุ๊บยกใส่หัวหลบทันปั๊มยาหนึ่งทีเลือดจะหมด โอเค ไว้ใครคือไว้เค็ม
ไฟเทน
มันจะสิงอย่างเดียวเลยวะ ไม่ตัวมันถูจังวะดูดิ
แข่งรับพี่ไงแล้วก็สิงไง
9950แรงกว่า9800ครับผม9950แรงกว่า เคยเห็น9800เทสแล้วแรงกว่านี่คือเหยื่อการตลาด อันนี้คือเหยื่อแบบไอ้ที่โบ๊ทโดนเลยเหยื่อการตลาดที่โบ๊ทโดนเลย9950แรงกว่าเยอะครับ ไม่หนุกเลยวะ
เกมตันได้อะ
อันนี้คือโดนต้มแล้ว เฮ้ยพี่ไม่หนุกเลยวะมึงเก่งไปวะ
อะไรนะครับ
พี่ไม่หนุกเลย
อ๋อโอเคนะ
เอาเบาลงหน่อย
ได้
เอาพี่ชนะบ้าง ถ้าเปิด CCD ไม่มันก็เปิดได้ทั้งคู่ไง คลิปพี่เปา test คลิปพี่เปา test นั่นแหละพี่เอาไปให้เจ้าไอคนที่ทำคอมให้พี่ดูเขาบอกอันนี้เขาปิด CCD บอกถ้าปิดเหมือนกันก็ 9800 ไม่ได้กิน 9950 แน่นอน พี่ว่าเองไม่เท่าไหร่วะ
เฮ้ย
ดึงมือไปครับพี่
ตึงนะ
โอเค
แต่เมื่อกี้พี่บอกให้น้องมันอ่อนให้พี่นี่
ใครไม่รู้เหยื่อการตลาดก็ไอ้โบ๊ทไอ้แวนไอ้ดูไว้อะเปลี่ยนไปหลายคนเลย ไอ้มาโก้เขา ปล่อยยับเลยไอ้โบ๊ทบอกเรียบร้อยจะไปเปลี่ยนเพิ่มซะไอ้โบ๊ทไปเปลี่ยนมาใหม่แล้ว โอ้ยเหี้ย ตอนแรกไอ้พักก็บอก ว่า9800ใช่ไหมเล่นเกมให้ใช้9800กูก็เกือบแล้วตอนแรก กูประกอบไปแล้วด้วยตอนแรก พี่ไอโก้ทำสุดกว่านี้อีกนี่ APS มันตันแล้วนะมึงจะเอาไปถึงไหนอีก โอ้ ไม่หนุกเลยวะ600บวกผมเคยเห็น มีด้วยเหรอวะ APS มันตัน560ไม่ใช่เหรอ FiveM อะ ไม่เห็นที่ไหนมาวะ600เคาน์เตอร์หรือเปล่าวาโลเปล่าวะนั้น มันตัน560นี่น้อง FiveM อะ เองดูผิดเกมแล้วพี่ว่า เฮ้ยเอาแบบเอาจริงที่สุด 3 win
ครับ ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปใช้มุกไอ้ QUAT นะพี่ไม่เอานะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเดี๋ยวพี่ตบมันเลยพี่เอาจริง
ดักไว้ก่อน
ไปก่อนเลยพวกไม้รอ ไม่ผิดมันตัน560นะ FPS อะ FiveM อะไม่น่ามีเกิน560บวกหนึ่งเว้ยเอาเด้นับหนึ่งเว้ยเอาเด้ อุ้ยเชี่ย ไปเอาคืนกูละ โดน วันนี้ฮอนไหมไออาร์มอยู่ปะวะ
2-1ครับพี่
ไป เองอย่าเสียความมั่นใจนะเว้ยพี่บอกกันบอกก่อน
ไม่มีเสียครับ
สอง
ครับผม
ฮอนไปอาม
ได้
ไอ้เหี้ยกูโดนท่านี้มาตลอดเลยว่ะ
2 เท่าครับพี่
อาร์มเอ็นเดลชิคาดูดิ
มันอยู่
อ่ะแน่
User was moved to your channel.
โดน พี่บอกแล้วเองอย่าเสียความมั่นใจเลยเว้ยเองไปฝึกเยอะๆเว้ยวันไหนเองอยากแก้เองก็บอกพี่
ได้ครับพี่รับเรื่องครับ
เอาพี่ขอดูปากเราเล่นปากฉลามมั้งเลยเล่นปากฉลามมั้งเลย
ได้ครับ เล่นไม่เป็นเลย
สบายแล้วเล่นไม่เป็น
ได้ครับเดี๋ยวลองครับผม
โดนกูดีอย่างงี้ยัดแม่เล่นไม่เป็นเหรอไอพวกวัยรุ่นถอดเสื้อโดนกูอายตายกันหมด วันนี้เราทำคอม 1M แรงจักรวาลไอสัตว์มันไม่มีแรงไปกว่านี้แล้วไอ้เหี้ยถ้าแพงกว่านี้แรงกว่านี้มันแค่สวยงาม
อยากเจอดัม OVER ครับอยากเจอดัม OVER ครับ
ไอ้นมเย็นเดี๋ยวมึงรอก่อนมึงรอก่อนกูไปฉลามน้องคนนี้ก่อนแป๊บนึง มันไม่เป็นไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มันเป็นแม่มันฟอร์มไปเล่นกับแม่งแล้ว
อืม
เออใช่ถูกต้อง เฮ้ยพี่ไม่เล่นกับมึงละไปไปเถอะครับไปน้องไปเจอกัน thank you
ขอบคุณมากครับพี่ดำผมครับ
พี่เล่นกับไอ้จูเนียร์ขอบคุณครับผมเราเย็นมึงมานี่สัตว์ มึงลงมามึงเจอไม้560 FPS กู
เดี๋ยวก็งอมอีก
5 วินรู้ผล ไม่มีทรงเซตอะไรทั้งนั้น หลอก แข่งรับ โดนแค่นั้น
อันนี้นับเลยไหมเนี่ยพี่
ผม
<laughs>
เรียบร้อย ยังรอก่อนหนึ่งก่อน ยินดีต้อนรับ 2 2 0 2 0พี่จะลง ReShade ป่ะครับไม่เป็นไรครับไม่ลงก็ได้เล่นแบบเดิมๆก็ได้
แต่รีเชดที่ผมใส่มันก็ติ๊กไม่เกี่ยนนะ
3 0น้ำเย็นอ่อนซ้อมอ่ะน้อง
เฮ้ยมันไม่ไหวกับ
พี่ว่าน้ำ
ตัวแข็งไป
พี่หรอ
เย็นอ่อนซ้อมป่ะ
พี่
เฮ้ยไอ้นมเย็นถ้ามึงไม่ไหวนี่เดี๋ยวบ้านบีดีต้องคุยกันหน่อยนะน้อง ต้องลื้อนะอย่างนี้ไม่ได้นะ
อุ้ยเชี่ย
ยินดีต้อนรับ
22โชว์แมทกับโรเจอร์อีก
ไอ้ดิวเล่นมาอาม
ต่อไม่ได้นะ
ไม่เชี่ยมันยกมุมนั้นได้ไงวะ พี่ลองปรับภาพ texture high ที่เหลือ normal FPS ลั่นสุดๆไอ้ไปพี่ปรับแบบนั้นแหละน้อง นี่มันก็ลั่นสุดแล้วนะ มัน FPS มันตันแล้วอะ พี่ปรับแบบที่ไอ้โบทให้ปรับเลย
User was moved to your channel.
ได้ผู้เล่นมาอีกหนึ่ง
อะไรวะ เกลียดเล่นกับแม่งละ
อ้าวแล้วพี่บอกมันโดน
มันเอาคืนพี่5 วิรวดเลย